ครับสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับสวัสดีคณะผู้บริหารอีกครั้งนะครับ ตื่นเต้นมากเลย <laughs> ก็วันนี้ครับผมมากับหัวข้อ จากความไม่ชอบนะครับอย่างที่ตั้มบอกครับผมไม่เคยคิดที่จะมาเข้าอยู่ในธุรกิจของประกันเลยทั้งที่พี่สาวพี่ชายอยู่ในธุรกิจอยู่แล้วณตอนนั้นนะครับพี่ตั้มพี่เปิ้ลยังทำงานอยู่ประจำอยู่ครับผม ส่วนตัวผมเองครับเป็น IT ครับดูแลระบบอยู่ที่วิทยาลัยแห่งหนึ่งนะครับเป็นอาจารย์นะครับรับทำงานรับทุกอย่างครับซ่อมคอมทุกอย่าง แต่ที่สำคัญครับเป็นพนักงานประจำ ทำงานจันทร์ถึงเสาร์ นะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือวันอาทิตย์ผมต้องเรียนด้วย ซึ่งไม่มีวันหยุดเลย นะครับไม่มีวันหยุดเลย ทำงานจันทร์ถึงเสาร์ไม่มีวันหยุดไม่มีอิสระ นะครับแต่เชื่อไหมครับว่า ด้วยสุขภาพร่างกายของตัวเอง ทำงานไประยะหนึ่งก็มีผลกระทบครับผลกระทบนั้นก็คือว่า เราเป็นโรคหัวใจครับเร็วต่อไฟ ไฟช็อตอะไรช็อตมันก็ อาจจะ สุขภาพไม่ดีบ้างนะครับก็ได้พักครับพักการทำงานที่วิทยาลัยนั้นมานะครับ พอได้พักแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยเราได้กลับมาพักอยู่ที่บ้านนะครับพักอยู่ที่บ้านเนี่ย พอได้ เรียนรู้ กับธุรกิจประกันได้เข้าไปอยู่ออฟฟิศพี่ตั้มพี่เปิ้ลได้โอกาสครับได้โอกาสที่ได้ศึกษา การทำงานนะครับได้มีโอกาสไปเรียนรู้หน้าร้าน นะครับตอนนั้นผมก็ยังไม่ชอบนะ เพราะว่ามันไม่ใช่ทางของผมครับเพราะผมไม่ชอบคุยกับคนครับ ผมไม่ชอบคุยกับคนแน่นอนครับผมชอบอยู่กับคอมณตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ขายใคร นะครับไม่เคยขายไม่เคยแนะนำใคร แต่ ผมได้รับหน้าที่ คือเช็คกรมธรรม์ จัดส่งกรมธรรม์ ทำหน้าที่แบบนี้ทุกวัน และเชื่อไหมครับ มีวันหนึ่งครับผมได้ฟังเกี่ยวกับ พวกพี่ๆที่อยู่ในออฟฟิศครับพี่ตุ้ยพี่บูนะครับหลายๆคนแถมพี่เปิ้ลด้วย คุยลูกค้า มันทำให้ผม เหมือนกับว่ารู้สึก ถามว่าวุ่นวายอีกเพราะว่าเสียง หลายทางมากเลยมันก็เลยทำให้ผมไม่ชอบยิ่งเข้าไปใหญ่แต่สุดท้ายครับสุดท้ายผมต้องพอมาได้เรียนรู้พอเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับก็ได้ฟังจากพี่เปิ้ลและมีอบรม ได้ขึ้นไปฟังพี่ตั้มพูด ได้ฟังหลาย ๆ อย่าง ก็มีการเปลี่ยนความคิดขึ้นมาว่า ธุรกิจเนี้ยการขาย ค่อนข้างที่จะง่าย จากคนที่ไม่เคยขายอะไรเลย เคยทำงานอย่างเดียว ทำเกี่ยวกับคอมอย่างเดียว รับจ้างทำโปรเจกต์บ้าง ให้นักศึกษา แล้วก็ ทำงานรับจ้างทั่วไปอะครับเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ โดยที่ไม่ต้องออกไปไหนเลย ทำงานอยู่ออฟฟิศ พอได้ศึกษาได้เรียนรู้ มีวันหนึ่งครับ ผ่านระยะเวลามาพี่ตั้มครับอย่างที่พี่ตั้มบอกเลยครับ ชวนผมไปเปิดร้านกาแฟ ทั้งๆที่ผมชงกาแฟไม่เป็น ผมก็กินกาแฟไม่ได้ด้วยผมเป็นโรคหัวใจ วันรุ่งขึ้นครับพี่ตั้มบอกว่า ไปเรียนชงกาแฟ ผมก็ไปเรียนชงกาแฟครับได้วันหนึ่งครับกลับมาก็ทดลองชงครับ คนที่ชิมก็คือพี่ตั้มครับ ช่วงนั้นพี่ตั้มน่าจะทำเว็บไซต์ 20 Insure ด้วย ก็เลยไม่ได้นอนครับทำยันอาจจะดึกเลยครับ เป็นการพัฒนาเว็บไซต์ช่วงนั้นนะครับแต่สุดท้ายแล้วครับ ผมได้ศึกษา มาอยู่ร้านกาแฟเปิดร้านกาแฟจริงๆจังๆศึกษาทุกอย่างข้อมูลทุกอย่าง เลยรู้ ทุกอย่างเลย เกี่ยวกับการขายประกัน เชื่อไหมครับผมจากคนขายประกันไม่เป็นไม่รู้เรื่องประกันเลย ผมมาอยู่ร้านกาแฟผมมียอดขายเดือนหนึ่งประมาณ 60,000 บาท เป็นค่าคอม นะครับ อันนี้คือผมยังไม่ได้เข้ามาธุรกิจเกี่ยวกับการขยาย เพราะว่าตอนนั้นเรามีค่าใช้จ่าย นะครับเรามีค่าใช้จ่ายทุกอย่าง ก็เลยขายกินค่าคอมครับพอวันหนึ่งครับได้เรียนรู้เรามีค่าใช้จ่าย นะครับเรามีค่าใช้จ่ายทุกอย่าง ก็เลยขายกินค่าคอมครับพอวันหนึ่งครับได้เรียนรู้ ได้ เรียนรู้จากการทำธุรกิจเห็นพี่ๆเขามีรายได้อีกช่องทางหนึ่ง อยากมีรายได้ passive income ตรงนี้แหละครับคือจุดเปลี่ยนของผม จุดเปลี่ยนคือการทำงานน้อยลง ผมมีผู้ร่วมธุรกิจของผม คนหนึ่งชื่อน้องอ้อแอ อยากให้เชิญมาอยู่ตรงนี้ด้วย เนี่ยครับ ผมอยู่ร้านกาแฟมาประมาณได้ 2-3 ปี 2 ปีประมาณ2 ปีผมสามารถซื้อบ้านทาวน์โฮมได้หลังหนึ่ง กับน้องอ้อแอ แล้วก็ ยกไม่ได้ขายร้านกาแฟ มาย้ายมาทำงานอยู่ที่บ้าน ทำงานอยู่ที่บ้าน ประมาณตอนนี้จากวันนี้ถึงตอนนั้น4 ปี ประมาณ4 ปี รายได้ก็ passive income ก็ตกอยู่ประมาณ 30,000 สองคนรวมกันอยู่ประมาณ 4-5 หมื่น ยังไม่รวมค่าคอม ที่เรา มีพอร์ตที่อยู่แต่ก่อน ตรงนั้นก็อยู่ประมาณ 2-3 หมื่นรายได้นะตรงเนี้ยรวมกันของศรีกรุงแล้วผมมีรายได้อยู่ประมาณ 80,000 ต่อเดือน พูดอะไรไหมครับ ใช่ไหม คนมีบ้าน ผมเชื่อว่าเป็นความฝันของวัยรุ่นหลายคนครับ ที่อายุน้อยอยากมีบ้านหลังแรก นี่เลยครับ หลังแรกของน้องอ้อยวัยอายุตอนนั้นอายุเท่าไหร่
27ค่ะ
อายุ 27อยากมีบ้านเป็นของตัวเอง ผมก็เลย ทำตามความฝัน เพื่อจะมีบ้านหลังแรกแล้วก็ทำงานอยู่ที่บ้าน นะตอนนั้นน้องแอ้ยังไม่เลิกยังไม่อยู่ทำงานนะครับทำงานประจำ แต่ผมเนี่ยครับณช่วงนั้นน่าจะเป็นโควิดครับช่วงโควิดแต่พนักงานที่ทำงานของน้องแอ้เนี่ยเขาให้เลิก ค่อนข้างที่จะดึกเลย โดยใช้ขออนุญาตเอา ผมก็เลยให้น้องแอ้เนี่ยไปลาออกเลยครับ แต่เชื่อไหมครับว่าน้องแอ้ก็จริงๆไม่กล้าลาออกด้วย แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องออกครับเพราะว่าผมให้มาอยู่ร้านกาแฟ มาทำธุรกิจอยู่ด้วยกัน ก็สอนจนแบบเก่งเลยครับตอนนี้ ผมทำธุรกิจออนไลน์ ยิงการตลาดยิงออนไลน์หมดเลย ออฟไลน์ไม่มีเลย ทำการตลาดออนไลน์ให้น้องแอ้เป็นคนปิดสมัคร หาคนอย่างเดียวหาคนเข้ามาน้องแอ้เป็นคนคุยกับลูกค้าเกือบทั้งหมดเลย อันนี้ต้องปรบมือให้เขาเลย สุดท้ายครับปีนี้ ผมทำความฝันได้อย่างหนึ่ง ผมสามารถซื้อบ้านหลังที่สองได้ ด้วยธุรกิจ MGM รายได้ทั้งหมดครับแล้วสำคัญที่สุดคือบ้านหลังนี้ครับเป็นบ้านไอดอลของผมครับ พี่สาวกับพี่ชายผมเอง บ้านพี่เปิ้ลพี่ตั้มครับ ผมณตอนที่ผมตอนยังไม่ได้เข้าธุรกิจผมได้เข้าไปเรียนรู้ เรียนน้องแอ้ได้ไปศึกษากับพี่เปิ้ลที่บ้านหลังนี้เลยใช่ แล้วก็ได้เห็นพี่ตั้มทำงาน และจุดที่พี่ตั้มทำงานนั้นนั่นแหละ ตอนนี้มาเป็นผมนั่งเป็นคนทำครับ แล้วผมเชื่อว่าในอนาคตผมก็ต้องทำได้อย่างเหมือนพี่ตั้มให้ได้ จะพูดอะไรต่อดี ก็ ธุรกิจนี้ครับบอกได้เลยว่า ผมอายุเท่านี้33 ปีครับ มีบ้าน2 หลังกับธุรกิจ MGM ทั้งหมดรายได้ของผมมาจากธุรกิจ MGM ทั้งหมดเลยครับต้องตบมือให้กับธุรกิจ MGM ของศรีกรุงโบรกเกอร์เลย โบรกเกอร์เลย เนี่ยครับ ทุกวันนี้ แต่ก่อนน้องแอเป็นพนักงานประจำใช่ไหมครับ ตอนนี้มีอิสระมากมายเลยครับอยากไปไหนก็ได้ไป อยากทำงานที่ไหนก็ได้ทำมีเงินมีเวลาพี่ตั้มไปไหนผมไปด้วยครับ เรื่องทำงานไม่เกี่ยงครับเพราะว่าผมทำได้ทุกที่ ระบบ MGM ดีที่สุดแล้ว มีชีวิตที่ดีขึ้นแน่นอนครับที่ผมพูดไปทุกคนว่าดีขึ้นไหมครับ จากเด็กตัวน้อยๆครับที่เป็นไอทีตัวน้อยๆที่มีความไม่ชอบกับธุรกิจนี้ มันสามารถทำให้ผมประสบความสำเร็จได้ ต้องขอบคุณครับขอบคุณพี่ตั้มพี่เปิ้ลแล้วก็ครอบครัว ที่ ดูแล เพราะร่างกายของผมเองก็คือว่าผมเป็นโรคหัวใจเนาะ ผ่าตัดมาต้อง4 ครั้งแหละ กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ กว่าจะมา ยืนวันนี้ได้ เสียเงินมาเยอะมาก ต้องขอบคุณครับขอบคุณพี่ตั้มพี่เปิ้ลและก็ธุรกิจนี้ MGM เฮียศรีกรุงและคุณจอยขอบคุณจริงๆครับ ร้องไห้ทำไมวะ อีกคนอีกกลุ่มหนึ่งครับพี่ๆครับสตาฟที่พี่ๆที่วิจิตรอาจจะเห็นอยู่บ่อยๆนะครับ พี่ๆกลุ่มนี้ครับ คอยดูแล คอยไปเที่ยวที่เราไปทริปกัน การจัดงานทุกๆสิ่งทุกอย่างก็เราช่วยกันเพราะว่าเราคือครอบครัวเดียวกันครับ ก็วันนี้ครับทุกสิ่งทุกอย่างครับ ทุกๆความพยายามครับ จะนำไปสู่ความสำเร็จแน่นอนครับ แต่สุดท้ายแล้วก็ธุรกิจ MGM ก็คือดีที่สุดแล้วครับ ขอบคุณครับ พูดอะไร อยากให้น้องอ้อแอพูดหน่อยครับ
เดี๋ยวนะคะอยากฟังน้องแอร์ขอเสียงปรบมือให้น้องแอร์อีกครั้งค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านค่ะ ก็จะบอกว่าวันนี้รู้สึกภูมิใจเนาะ <laughs> อยู่ดีก็ตื้นตันมาก รู้สึกภูมิใจว่าแบบวันนี้ค่ะผู้แนะนำเนาะที่เป็นแฟนนะคะพูดได้ดีมากๆเนาะหนูแทบจะไม่ต้องพูดเลย คือพูดดีมากนะคะแล้วก็ จริงๆแล้วอะค่ะก็หนูอยากจะบอกว่าเราอะค่ะมีเป้าหมายเนาะกับศรีกรุงเนาะ เรารู้สึกว่าเราอยากจะมีชีวิตแบบมีรายได้ passive เหมือนพี่เพื่อนพี่ตั้มนะคะ แล้ววันนี้ค่ะเราก็ทำได้แล้วเรามันเลยรู้สึกแบบ มันตื้นตันนะคะเมื่อ5 ปีที่แล้วเนาะ5 ปีที่แล้วหนูร่วมงานกับ ศรีกรุงอะค่ะ3 ปี Happy ทุกคนเนาะ วันนั้นหนูก็ร้องไห้แบบนี้แหละ หนูก็ร้องไห้แต่วันนั้นนะคะเป็นวันที่หนูพบเป้าหมายว่าหนูอยากจะสำเร็จในธุรกิจศรีกรุง หนูเห็นพี่ๆอะค่ะขึ้นไปรับรางวัลบนเวทีขึ้นไปให้แรงบันดาลใจอะค่ะบนเวทีนะคะ หนูบอกกับตัวเองเลยว่าหนูจะเป็นหนึ่งคนที่ขึ้นไปพูดบนเวทีในวันนั้นแล้วก็เป็นแบบนี้ที่มาพูดบนเวทีค่ะ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกท่านนะคะที่ กำลังท้ออยู่เนาะถ้าเราไม่หยุดทำเราจะสำเร็จแน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องอ้อแออีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะเดี๋ยวอยู่ด้วยกันสักครู่หนึ่งนะคะโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญนะคะผอ.ลินดาท่ามกลางนะคะที่จะมามอบหนังสือของอาจารย์ชัดของเรานะคะให้กับน้องตั๊กกับน้องแอ้นะคะเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะคะ ดีไหมคะพวกเราคะทำแบบครอบครัวเนาะแล้วก็วัยรุ่นสร้างตัวของแท้พูดไปร้องไห้ไปนะคะค่ะเชิญค่ะ
ขยับฝั่งนู้นอีกขยับ
ขยับมาตรงนี้นิดนึง
อีกนิดนึงครับโอเคพอครับ พี่ตั้มเข้าด้วยเลยไหมครับ งั้นรบกวนออกนิดนึง
โอเค
โอเคครับ ขอบคุณครับโอเคมองกล้องนะครับ1 2 3อีกรูปนะครับ